สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผมไซโตะคุงหรือไซโตะเทคเกมมิ่งนะครับ แต่ว่า วันนี้จะมาประกาศเปลี่ยนชื่อ channel นะครับ เป็น XSiaGamerChannel นะครับ ก็ อยู่กับเพื่อนผมอีกคนนึงครับ ที่อยู่กันด้วยกันมานานนะครับ ขอโทษครับที่ลิ้นพัน โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับกูเกมเมอร์ครับ
โอเคครับ ก็ ขอ บอกว่าวันนี้เปลี่ยนชื่อ channel ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น XSiaGamerChannel แล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับ 100 Subscribe
1 ล้าน subscribe
ที่ ติดตามกันมาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกันมานะครับสำหรับ 100 Subscribe ถึงแม้จะเป็นแค่ Subscribe น้อยๆ ของ channel หนึ่งที่แบบ เล็กๆกากๆอะไรเงี้ยแต่ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ใจเลย ก็ผมยอมรับว่าผมเปลี่ยนชื่อ channel มาหลาย channel แล้ว จาก TV Cat Gaming TCG Gamer แล้วก็ Saito Cat Gaming นะครับ ก็วันนี้ ผมได้เปลี่ยนชื่อ channel ที่แบบเป็นทางการแล้วคือ XSiaGamerChannel นะครับ ก็ นะฮะ แค่นี้ละ โอเค ก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งสำหรับ XSiaGamerChannel นะครับ แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ 117 Subscribe แล้วก็ 109 การถูกใจนะครับผมใน Fanpage นะครับขอขอบคุณนะครับ โอเค นะฮะ ก็เขียนเดียวเนี่ย โอเคครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะว่า จะพูดยังไงต่อดีล่ะ คือมันซึ้งอ่ะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ 100 Subscribe ก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับ XSiaGamerChannel นะครับ ก็ กูพูดกอกี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> โอเค งั้นไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ
อ่าครับ
สวัสดีครับ